สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสาระน่ารู้ หอมแดง คนทานบ่อยๆต้องรู้ ทานมากเกินไประวังมีโทษ นำมามอบให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ หลายๆท่านอาจจะเป็นหวัด เป็นไข้ จาม เจ็บคอ บางท่านก็มีน้ำมูกไหลไม่หายสักที แน่นอนค่ะว่า ปัจจุบันนี้สามารถหายาทานแก้หวัดแก้ไข้ลดน้ำมูกได้แล้ว แต่ก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งของคนไทยในสมัยก่อน ก็ได้นำเอาพืชสมุนไพรประจำบ้านชนิดนี้ มาช่วยบรรเทาอาการดังกล่าว นั่นก็คือหอมแดงนั่นเองค่ะ หอมแดงนั้นถือเป็นพืชสมุนไพรจำพวกหัวค่ะ นิยมนำมาประกอบอาหารหลากหลายเมนู ซึ่งแอดมินเชื่อว่าหลายๆท่านชอบรับประทาน อาทิ ยำต่างๆ น้ำตก ลาบ พล่า หรือเมนูต้มยำเป็นต้น ซึ่งนอกจากความอร่อยแล้วนะคะ หอมแดงประกอบด้วยสารเคมีสำคัญอีกมากมายเลยค่ะ ทั้งยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพร และคุณสมบัติพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในหอมแดงนั้นจะมีน้ำมันหอมระเหยค่ะ เพราะมีสารชนิดหนึ่งที่ทำให้หอมแดงมีรสชาติขมปนเผ็ดร้อน มีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรีย และต้านอนุมูลอิสระได้ค่ะ ในหอมแดงยังมีสารโพฟิลไดซัลไฟด์และสารไดโพพิลไดซัลไฟด์ซึ่งสามารถช่วยลดปริมาณไขมันในร่างกาย ช่วยลดน้ำตาลกลูโคสในเลือดลงได้ค่ะ และยังมีสารอัลลิซิน เป็นสารที่ไม่มีอยู่ในหัวหอมโดยตรงค่ะ แต่สารชนิดนี้นะคะจะเกิดขึ้นเมื่อหัวหอมถูกทุบหรือทำให้แตกค่ะ จะส่งผลให้สารอัลลิอิน เปลี่ยนเป็นสารอัลลิซิน ซึ่งมีผลในการยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพราะว่าสารเคอร์ซิติน ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก รวมถึงสามารถช่วยลดปัจจัยที่เป็นสาเหตุในการก่อโรคมะเร็งได้ค่ะ และช่วยรักษาโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด เพราะกรดลิโนเลอิกที่มีอยู่ในหัวหอม ถือเป็นสารสำคัญที่มีคุณสมบัติ ช่วยในการลดปริมาณไขมันในเลือดช่วยให้เส้นเลือดเกิดการขยายตัว ส่งผลทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้นค่ะ และยังมีสรรพคุณทางยาอื่นๆ คือช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก โดยการนำหอมแดงมาทุบให้แตก แล้วห่อด้วยผ้าเช็ดหน้า วางเอาไว้ใกล้ๆตัว หรือนำมาวางไว้ข้างหมอนก่อนนอน แล้วกลิ่นของหอมแดงที่ระเหยออกมา จะทำให้หายใจโล่งขึ้นค่ะ แล้วก็ยังช่วยรักษาอาการนอนไม่หลับ แก้อาการท้องอืด และช่วยให้เจริญอาหารได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ หอมแดงยังช่วยให้ร่างกายสามารถเผาผลาญพลังงานได้ดีค่ะ และช่วยลดคอเลสเตอรอล รวมทั้งป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วย แต่ทั้งนี้นะคะ ควรรับประทานหอมแดงในปริมาณที่พอดีและเหมาะสมค่ะ เพราะถ้าหากรับประทานหอมแดงมากจนเกินไป จะเกิดอันตรายกับท่านได้ เนื่องจากน้ำมันในหอมแดงมีสารกำมะถันค่อนข้างสูง จึงทำให้แสบตาและอาจเป็นพิษต่อผิวหนัง ทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองได้ค่ะ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการทาหรือสัมผัสกับน้ำมันจากหอมแดงตรงบริเวณผิวที่บอบบาง นอกจากนั้นแล้ว การรับประทานหอมแดงมากจนเกินไป อาจทำให้ผมหงอก มีกลิ่นตัว และมีอาการหลงลืมง่าย และที่ควรระวังมากที่สุดนะคะ หอมแดงอาจชะลอการแข็งตัวของเลือด ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของการมีเลือดออก จึงควรหลีกเลี่ยงหอมแดง หากมีเลือดออกผิดปกติ และควรหลีกเลี่ยงหอมแดงก่อนการผ่าตัดอย่างน้อย สอง สัปดาห์ค่ะ หรือถ้าหากท่านมีโรคประจำตัว และไม่แน่ใจ ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนรับประทานนะคะ สรุปได้ว่าหอมแดงนั้นถือว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ แล้วก็มีสรรพคุณทางยามากมายนะคะ ที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นมีสุขภาพแข็งแรง แต่การรับประทานหอมแดงนั้นควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมจะดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นยา แล้วก็เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรา เพราะถ้าอะไรที่มากจนเกินไปแล้ว ก็จะทำให้เกิดโทษต่อร่างกายของเราได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสมุนไพรน่ารู้ อภัยภูเบศร เว็บไซต์ เกตกูไลฟ์ ดอท คอม และไทยนิวส์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และเพื่อได้รับชมคลิปแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ